สบายดี มื้อนี้ขอนำเสนอเมนูอบไก่เนาะ เฮ็ดโดยบ่าวตี่ในแดนกิมจิเนาะ เฮ็ดเองกินเองเนาะ ตามสไตล์บ่าวตี่เนาะ มักจั่งใดเฮ็ดจั่งซั้นเนาะ ซึ่งเรื่องเครื่องปรุงมีหยังจั่งใดขั้นตอนจั่งใดเบิ่งไปตามคลิปเลยเนาะ มักจั่งใดก็ใส่จั่งซั้นเนาะ แต่ละคนสูตรจะบ่คือกันเนาะ อันนี้บ่าวตี่อยู่คนเดียวเฮ็ดกินคนเดียวก็เลยว่าเฮ็ดง่ายๆเนาะ เพราะว่ากินคนเดียวสิเผ็ดสิส้มสิหวานสินัวจั่งใดก็ปรุงรสตามใจเนาะ เบิ่งไปเลยเนาะขั้นตอนที่บ่าวตี่เฮ็ดใส่หยังแหน่เนาะ มีหันมาแนมเบิ่งกล้องอีกหล่อบ่ซั้นนี่ ปลาแดกอยู่พี้มีแต่ปลาแดกตุกแนวนี้เนาะ ปลาแดกแบบบ้านเราจะบ่มีเนาะ ปลาแดกอยู่พี้จะเป็นปลาแดกแบบสำเร็จรูป อ่า ใส่ตำอิหยัง อ่า เฮ็ดอบไก่ที่ขาดบ่ได้คือเบียร์เนาะ ใส่ลงหม้อแล้วบ่พอเนาะ กึกใส่ปากอีกบาดหนึ่งเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ของมันมัก นี่เนาะ อันนี้คือภาพแบบละเอียดเนาะที่ว่าขั้นตอนต่างๆว่าใส่หยังแหน่เนาะ เบิ่งตามภาพเลยเนาะ คนเลคนเลหม้อ อันนี้ก็คือเครื่องอบเราเนาะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะ เครื่องอบเราก็จะมีหัวขิงไค กระเทียม หัวผักบัวใหญ่หยังเนาะ ง่ายๆเนาะ เอาตามที่เราหาได้เนาะ หลังจากนั้นก็ตำๆแล้วก็มาคนลงหม้อซี้เนาะ บัดนี้ก็ใส่ไก่ ไก่ก็ซื้อมาแบบเขาเฮ็ดสำเร็จรูปแล้วเนาะ เขาสับมาเป็นตอนให้แล้วเนาะ สิ่งที่ขาดบ่ได้เนาะ คนอร์กับแป้งนัวเนาะ นี่เนาะ ปลาแดกของเราก็เป็นปลาแดกสำเร็จรูป ปลาแดกใส่ใส่ตำเนาะ แต่ว่ามันบ่มีเราก็เอามาใส่ใส่อบเนาะ อ่า เห็นบ่ ของแซ่บอีกแล้วตัวนี้นะขาดบ่ได้ ตัวนี้แหละสิเฮ็ดให้ไก่มันแซ่บนะ อ้าว หลังจากใส่แล้ว ส่วนเครื่องเคียงเป็น อ่า เป็นผักเป็นหยังเราก็ใส่แต่หัวผักบัวใหญ่กับ อ่า ใบขี้หูดเท่านั้นเนาะ อ่า สำเร็จเนาะง่ายๆเนาะ ปรุงเรียบร้อยมีแต่ว่า รอท่ามันสุกเท่านั้นเนาะ ตอนนี้เนาะ อบปะไว้เนาะก็บ่เกิน สิบห้าหาซาวนาทีแหละ เพราะว่ามันก็น่าจะสุกแล้ว น้ำยังหลายอยู่ ตอนนี้น้ำยังหลายอยู่ อบไปอีกจักหน่อยมันก็น่าจะสุกแล้วเนาะ กินคนเดียว ไก่เป็นโต คือเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย อยู่คนเดียว หาเงินอยู่เกาหลีมันทุกข์หรือมันยาก <laughs> การใช้ชีวิตเนี่ยจั่งซี้แหละ อยากหยังก็เฮ็ดกินเองนะ สำหรับว่าพร้อมแล้ว ไป กว่าสิได้กินก็บ่แม่นง่ายเนาะ ตั้งกล้องหมุนไปหมุนมาเนาะ โอ้ย น่าว่าอยู่คนเดียว ยังวุ่นวายปานนี้ ซั่วอยู่หลายคนนี่จกตากันอยู่ หากินข้าวไปนำแล้วก็ลมกับครอบครัวไปนำเนาะ เพราะว่าบรรยากาศตอนเช้านี่ก็โทรหากันเนาะกับครอบครัว ถึงว่าสิอยู่คนเดียวเนาะ
มาเด้อเข้าเด้อ
แต่ที่ขาดบ่ได้ก็ต้องได้โทรหาลูกหาเมียหาพ่อหาแม่เนาะ โทรลมกัน
อืมตอนนี้มานอนน้ำ
ความคิดฮอดความห่วงใยเนาะก็ยังมีให้กันเสมอเนาะ ถึงว่าสิอยู่ห่างไกลกัน
อืม
มาหาเงินอยู่ต่างถิ่นเนาะ
สุดยอด
เฮ็ดจั่งใดเนาะ
อืม
เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อครอบครัวเนาะ
จุดแยกเนาะ
สิเหงาแหน่สิจั่งใดแหน่ก็อดเอา เอ้า
ไม่ได้กินข้าวเด้อเมียเด้อ
ถึกใส่เบียร์นะ
แม่เด้อซันต้าเด้อกินอกไก่เด้อ
เบิ่งภาพบรรยากาศแล้ว
อืม
เห็นแล้วก็อยากอีกเนาะ พากไปพากมาเนาะ
โอ้
ขนาดว่าหากินแล้วเนาะ เอาเบิ่งกันไปเนาะ กินจั่งใด งำ
อืม
สุดยอด
ว้าว ว้าวอยากไปแกงมาไหมเด้อ ใครนี่ใครนี่กินหลายแล้ว อืมมามาใส่ อืม อืม อ้าว ว้าว อืม อร่อยอร่อย อืมหอยอกไก่สิ ฮะว่าใครจะมือ อืม เราเป็นเมนูวันนี้กลับมาที่เป็นหลายเมนูอยู่อยู่ร้านอาหารเนาะ เออ อืม เออตัวข้าวต่ำนะมันใจใจ กลับมาบัดนี้บ่ขึ้นงอดอกเรื่องอะไรอาหารนะเห็นหมดแล้ว ตำไปสร้างตำหุ่งอ่ะ โอ้เขาไปให้ต่ำแล้วนะ อืมโอ้ อ๋อมีแต่เอาบอกพุ่งรู้ว่าเป็นลูกยอกซื่อ อืมอืม อืม คือไม่ป้าเราอยู่มันก็ม่วนแล้วนึงมันคนหลาย อืม มันบ่มันบ่กดดันทางด้านจิตใจปานใดที่เว้าล่ะ มันเมื่อยมันเมื่อยทางกายอืม อืม ตัวเองเป็นไงตัวเอง เท่านี้เท่านี้นะ สำหรับสำหรับไป มาได้ทั้งลูกเต้าไม่อยู่กินไปนะเงินเบิดนะมันก็ยากไปนะไปบวชไปบวชพอได้กิน โอ้ตัวถ่ายน้อยยังจบปะทุก อีกสิบปีไว้นะ มันลูกไอ้มันนะมันลูกไอ้มันไปแล้วลูกไอ้น้อยอีกปะเนี่ย อืม อืม ไม่ได้ใช่เพราะว่าอยากให้ได้ใช้ชีวิต เรื่องเงินส่วนหนึ่งอืม อืม รู้ผ่านกันละ <laughs> ถึงฮอดอากาศอยู่ลาวดิ ลุยเมงเบาๆเองว่ะ มันคืองานบนเทียงเนาะ